สวัสดีค่ะมุกตาจะไปไหนลูก
ไปโนเล่
ฮะ
ไปโนเล่
ไปโรงเรียน <laughs> วันอาทิตย์นะคะอุ้ยเหมียวเหมียวนี่ก็ดื้อดื้อ ตอนนี้เรา จะไปร้านนวดนะคะ เอฟ ซี เอาดีๆไปบำบัดก่อนค่ะบำบัดการนวดนะเอาว่าพิษนะคะอู้กิ่งไม้ร่วงอือหือ ลมแรงเริ่มมาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ มาแล้วค่ะฝนค่ะฝนยังไม่หยุดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนวดค่ะนวดข้างๆนี่ค่ะ เอฟ ซี มันจะมีเอ่อ อย่างเงี้ย หมองนวดนะเดี๋ยวค่อยมาจัดการกิ่งกิ่งไม้เรานะคะ ใหญ่มากค่ะนะคะ เกือบหล่นโดนบ้านเนาะ อ่ะถอยถอยถอย อ้าว เราจะไปจองคิวนวดนะคะดูก่อนว่าจะได้นวดตอนไหน อ่ะ เดี๋ยวต้นไม้เนี่ย เอาเบิ่งถอยถอย บ้านก็กว้างมากเลย อะไร ดึงป่ะ ดึงป่ะ ไม่ต้อง
ดึงอีก
ดึงป่ะ ไม่ต้องแล้ว สตาร์ทม้วนเลย
น้ำตกนะ
อ่ะ ม้วนไปม้วนม้วน เจ็บสินเจ็บเอ็นมาเป็นเวลาหลายปีแล้วมาเศร้าเทือ ต้องไปหาหมอนวด ฝนตกไหม ตา หลบหน่อยหลบหน่อย ตอนนี้ผู้ใหญ่ใจดีก็ทักมาเกี่ยวกับเรื่องกิ่งไม้นะคะ เราจะเอาสแลมดีไหมแบบตะข่ายแบบ ห่างๆหน่อยมาต้านลมคลุมทั้งสี่ด้านนะคะ ของพื้นที่นะคะ โอ้ยนอนนะคะ ทำให้กิ่งไม้ร่วงร่วงลงมาเนาะ
อาจารย์ว่ามันถอดมาถอดกิ่ง
มันถอดกิ่งเสีย
อืม มันก็ตกมันก็เลยถอดกิ่ง บัดเจ้านายมันก็เบิดแล้ว
อืมอ่ะ ตอนนี้พี่ๆก็หลบอยู่ข้างใน บ้านพักบ้านหนึ่งก็กลัวไหม
บ้านพักเสียงอีสาน
ว่านี่นะคะ อ่าเราเพิ่งรู้นะคะ ว่าข้างๆบ้านเรานะคะ มีมีนวดแผนโบราณด้วย เอาอย่างลงไปเขาเห็นเห็ดละโงกเลยเนาะคือเพิ่นเนาะ
มันจะเห็นต้องขอบว่า
โอ้ยอย่างเนาะ เราไปตามล้อรถเลยนะคะ ล้อรถไปทางไหน
ไปเลยไปเลย
อ่า เนี่ยเถียงเราอยู่ที่นู่นนะคะบ้านเราอยู่นู่นนะ เอฟ ซี โอ้ย
แรงมาก
<laughs> อะไรลูก
ไปดูดิ
เออดูดีดูดีหนูเลี้ยวขวา โอ้ยน่ะจันฟ้าเลย
ใหญ่
ลูลี่ลูลี่เจ้
ดูนะดูนะ
แล้วซ้าย
ดูนะ
เออ
โอ้ยกันมันขวางห้างอย่างดอก
เออ
ห่วงนั่ง
เออ ของห้างอย่างเนาะ
อันนี้จากถิ่นฐานเอ่อถิ่นฐานทางไกลก็มา
ใช่ แม่นเลี้ยวค่ะนะคะสองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยป่ามัน
โอ้ โอ้ย
<coughs> มาถึงนี่สุดยอดเลย
แล้วไปแล้วไป
เออโอ้เป็นอย่างนี้เนาะ ทั้ง
ฟาสต์ฟอร์จูเนอร์เข้ามานี่เลยสิ
เออ
อันนี้ทั้งรถเบนซ์ทั้งอัน บี เอ็ม เนาะเขามา
แม่นอู้หน่อไม้
จับทำไมเลย
<laughs>
จับหัวเลย
โอ้
แม่ทุ่ง
อีกไกลไหมเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้นะคะนี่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 เห็นรถแล้วเห็นรถแล้วไป
เรือก่อน เฮ้ยน้ำอะไรอ่ะ
โอ้ น่าอยู่มากเลยเหมือนจะมีเห็ดเนาะ
น้ำอะไร
<laughs>
อ่ะ
ฮะ
น้ำอะไร
ไม่รู้ลูก
อุ้ยข้าว
มันเป็นแต่มีป่าเนาะ
ปลาคอปลาดุกอุ้ยน้ำ
ขอด้วยยายบ้าน
โอ้มุกการรู้สึกว่าให้การเขาตื่นเต้นมากเลย
เอาไม่ขึ้นดูเป็นจะขับ
ฮะ
ปลาปลาที่เต็มเลย
โอ้ นะคะอ่า
พอน้ำแม่น้ำอะไรคุณนะ
น้ำ ใช่น้ำ
ไปพี่ด้วยปลา
อ่ะ
ปลา
นะคะเราก็
ปลา
นวดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ปลา ปลาน้อยเล็กเลย
ฮะ
ปลาปลาปลา
เนี่ย
ปลาไม่ด้วย
มุกตาตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ปลาปลาปลา
เห็นน้ำ มาแล้วนะ
ปลาไม่ด้วย
อืม
ไปไม่ด้วย
อืมไปป่ะ
ปลาปลาปลา
<laughs> ไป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 
ลูกเด็กลูกเด็กลูกเด็ก
ไปขึ้นรถ
มันจะมีป่าเนาะนะ
อ่าไปตรงนี้ป่า ป่าหน้าเห็นไหมเนาะ
ปลาใหญ่มาก
เอามาขึ้นรถหน่อยไหมคุณลูก
ปลาใหญ่มาก
ป่าใหญ่มาก
ใช่ปลาใหญ่มาก
อ่ะขึ้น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 
ลูกเด็ก
ตาขึ้นรถ
อาชิบขึ้นรถบ่
ลูกเด็ก
เราจะไปกินแกงหน่อไม้กันนะคะ
เด็ ลูกเด็เลยอ่ะ
ไปต่อแล้ว อ่า พอดีนะคะ
จะยังไงบ้าง
เราถ่ายทำมาถึงเนาะที่บ้านพักนะคะก็คุณตาขอนะคะไม่ไม่ได้ถ่ายนะ เอฟ ซี นะคะ ค่ะตอนนี้เราก็นวดครึ่งหนึ่งแล้วค่ะตอนนี้ไปกินข้าวก่อนเนาะนะคะ จะพาเด็กๆกลับแล้วค่ะวุ่นวายมากเลยเด็กๆว้าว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 
มาปี
อุ้ย
วิ่งวิ่งวิ่ง มา ดูนะ
มันจะมีหน่อไม้เนาะ หนูนะหนูนะหนูนะ
ตุ๊กตุ๊กตีคอ
นูนะนูนะนูนะ
ลูกลูกเก็บเป๊ะ
ครับ
ฮะ
ลูกเป๊ะลูกลูกเป๊ะลูกลูกเป๊ะ
ยืนฟังนี่ครับ
ลูกก็หล่อละไหลล่ะ
อืม
ลูกลูกเป๊ะ
อืม
อืม
อ่าอย่าเล่นน้ำลาย
เออ
รับหลายเลย ที่หูไหนเลยอ่ะ ไว้ที่สอง
ทางนี้เซาเจ็บเลยดิ
มันมา
เออ
อาการเป็นไงบ้างคะ
นะเพราะทางนี้เซาเจ็บแล้วทางขวาเออ
แล้ว อ่าดีๆรู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ
ทางซ้ายว่าว่า
คุณคุณตาบอกว่าถ้าเกิดไม่หายเอาเอาให้หายเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะเดี๋ยวเรามาอีกรอบนึงนะคะตอนอีกกินข้าวอิ่มเนาะ
อันอะไร
ไปกินข้าวก่อนค่ะ
อันไทยผู้เพิ่นมาจากบึงกาฬเพิ่นมาไกล ได้เพิ่นเฮ็ดแบบ
ใช่ ให้คนที่มาจากบึงกาฬเพิ่นนวดก่อนนะคะเพราะว่าเพิ่นมาไกลกว่าเรานะคะเราอยู่ใกล้ใกล้ๆกันเองค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปกินแกงหน่อไม้แล้วนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ